ตอนนี้ขึ้นมาอยู่กับก้อนเมฆเลยค่ะ
เฮ้ย vietnam มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย ออกตรงเวลามาก
180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย
สวัสดีครับ อิก บรรพตครับ
สวัสดีค่ะ แนนวริพรค่ะ
เมื่อต้นปีที่แล้วนะเราสองคนก็มีโอกาสไปตะลุยที่ vietnam แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่โหเห็นแล้วตกใจเหมือนกัน ก็เลยตั้งคำถามนะครับว่าเฮ้ยเศรษฐกิจ vietnam กำลังจะแซงไทยหรือเปล่า
แต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์นะคะว่าแซงไหมตอนนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าไทยและ vietnam เนี่ยอยู่ที่ตรงไหนกันบ้าง ดูจากขนาดเศรษฐกิจไทยเทียบกับ vietnam ค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ไทยยังใหญ่กว่า vietnam 2 เท่า
แต่เดี๋ยวก่อนพอมาดูการเติบโต 10 ปีล่าสุดนะก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณปีละ 3% แต่ที่ vietnam เนี่ยเขาเติบโตปีละ 6% เลยทีเดียว
เปรียบเทียบก็เหมือนเรากำลังขับรถอยู่ค่ะ ด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นำหน้าอยู่ก็จริงนะ แต่คันหลังเนี่ยตามมาด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นหมายความว่าถ้าไทยไม่ทำอะไรเลย ตามตัวเลขสถิติเศรษฐกิจ vietnam มีโอกาสแซงไทยได้ภายในเวลาอีก 20-24 ปีค่ะ
เดี๋ยวตะลุยไปที่ vietnam เลย และเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่า 5 ปัจจัยอะไรที่รถที่ชื่อว่า vietnam เนี่ยตอนนี้เขากำลังขับมาจี้รถที่ชื่อว่าไทยเนี่ยติดๆละ แล้วเดี๋ยวจะมีโอกาสแซงไทยหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับไป โอ้ที่ vietnam นะ ไปมาหลายที่ละ เห็นวัยรุ่นเต็มไปหมดเลย แทบจะไม่เห็นคนสูงอายุเลยนะ
แก่ที่สุดก็คนนี้ไงคะ
วันนี้วันอาทิตย์เขาก็เลยปิดถนนค่ะเฮ้ยช่วงนี้เป็นสายสำคัญเลยเนาะ
เพลงพี่เบิร์ด คือตอนแรกคุยกันเล่นๆไงคุยกันเล่นๆว่าเฮ้ยใช่เปล่าวะสรุปเฮ้ยใช่
หน้าก็เหมือนนิดนึง
และถ้าดูตัวเลขนะคะ ปัจจุบัน vietnam มีประชากรกว่า 97 ล้านคน รายได้ต่อคนต่อปี 1,750 เหรียญค่ะ
ส่วนไทยเนี่ยมีประชากรน้อยกว่านะ 69 ล้านคน รายได้ต่อคนต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 18,070 เหรียญเนี่ยมากกว่าเกือบเท่าตัวเลยนะ
ไม่รู้เขามุงอะไรกันไปดูกัน
Tôi biết em đã tình rồi nhưng mà sao lại mau đổi thay đến thế? Hey hey hey.
ถ้าดูกันที่รายได้ต่อคนต่อหัวค่ะ ถือว่าที่ไทยเนี่ยสูงกว่าที่ vietnam นะ แต่ถ้ามาดูที่จำนวนประชากรและโครงสร้างประชากรของ vietnam เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
เพราะนอกจากไทยจะมีจำนวนประชากรที่น้อยกว่า vietnam เกือบ 40% แล้ว ตอนนี้ไทยมีสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุ 12.4% มากกว่า vietnam เกือบเท่าตัวนะ
โดยสังเกตว่าตัวเลขอายุเฉลี่ยของ vietnam คือ 32 ปีค่ะ ในขณะที่ของไทยเนี่ย 40 ปี
วัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเงินสะพัดเลยนะครับมากกว่าคนที่อายุเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับนี่ยังไม่นับด้วยนะที่ตอนนี้เขามีการฟันธงด้วยว่าจำนวนประชากรของ vietnam เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก 97 ล้านคนเป็น 111 ล้านคนในอีก 30 ปีข้างหน้าครับ
เมื่อเงินสะพัดขนาดนี้นะคะ ยังไงยังไงเศรษฐกิจก็ต้องโตขึ้นแน่นอน ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยนึกไปอีกทีนึงวัยรุ่นที่ vietnam ก็เยอะดีจริงๆค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะที่ฟันธงเลยกำลังซื้อของคน vietnam สูงขึ้นจริงๆอยู่บนท้องถนนครับ
เวลาที่เราข้ามถนนที่นี่อย่าลังเลเป็นอันขาดนะครับ มีคุณป้าไปพร้อมกับเรา ครับ จะเห็นว่ารถมาทุกทิศทาง ว้าว มีหยุดลังเลหน่อย โอ้เสียวเว้ย
บางคนอาจจะเริ่มมีคำถามแล้วค่ะว่าถ้าอยากลงทุนใน vietnam เนี่ยทำยังไงได้บ้าง อธิบายเป็นน้ำจิ้มก่อนละกันนะคะ ว่ามีหลายวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไปเปิดพอร์ตเลยแล้วก็ไปเทรดเองโดยตรง หรือ 2 ก็คือลงทุนในกองทุนค่ะ ให้ผู้จัดการกองทุนเลือกให้ แต่วิธีที่ 3 วันนี้ที่เราจะแนะนำให้ฟังกันก็คือการลงทุนใน ETF ค่ะ
เป็นการลงทุนที่กำลังมาแรงมากๆนะครับแต่ก่อนที่จะไปอธิบายนะว่า ETF คืออะไรขอดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับ Jitta Wealth พิมพ์เข้าไปเลยครับปึ๊บ
มีเน็ตปะเนี่ย
มีเนี่ยกดปั๊บมาเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปอธิบายนะไปดูเหตุผลข้อที่2ก่อนว่าเศรษฐกิจ vietnam มีโอกาสแซงไทยหรือเปล่าไปกันเลยครับ
ถ้าเดินขึ้นเขา3วัน2คืนแต่ว่าขึ้นเคเบิลประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับ ว้าวหนาวมากจริงๆครับ
ปัจจุบันจำนวนนักท่องเที่ยวของ vietnam ยังน้อยกว่าไทยเกือบเท่าตัวค่ะ แม้ว่าจะยังสู้เราไม่ได้ แต่ที่สังเกตเห็นเขามีการพัฒนาอย่างชัดเจนทีเดียว
แม่เห็นภาพแล้วก็นึกถึงบรรยากาศตอนที่ไปเที่ยวกันเลยนะครับตอนนั้นจำได้เลยนะอากาศหนาวเย็นมากนะแล้วก็หมอกมันอยู่ตรงหน้าเราเลยเราสามารถจับได้เลยนะ
และยังมีฮาลองเบย์อีกนะจำได้ไหม
ตอนนี้เราอยู่ กลางน้ำของฮาลองเบย์
หิวมาก
อยู่แล้วเหรอ
หิว
เอาชิว <laughs> ฟังเป็นหิว
อย่างแรกเลยนะสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนของเขาก่อนหน้านี้เนี่ยคือเรื่องการต้อนรับขับสู้อะจำได้เลยนะครับตอนที่เขาไปเสิร์ฟอาหารนะครับก่อนหน้านี้คือโยนเลยนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วพัฒนาไปเยอะเลยมี hospitality นะครับแล้วก็อยู่บนเรือเนี่ยผมก็จำภาพความประทับใจได้เลยนะ
Xin chào. Xin chào. Welcome to the tourist cruise. Chào.
Very nice to meet you.
เตรียมกินข้าว
หิวมาก หิวมากจริงๆตอนนี้
อย่างที่2ค่ะ ระบบการจัดการการท่องเที่ยวเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถโค้ชหรือจุดพักรถก็ตาม
อันนี้คือ สภาพรถของพวกเราในวันนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะไปถึงที่ท่าเรือแล้วก็จะไปล่องครูซกัน
แบบทำห้องดีมาก ไม่รู้อยู่บนเรือ
เลมันเอ็กซ์เพรส
นี่แหละข้อดีของการวางแผนเที่ยวเองมันก็เหนื่อยนะ แต่ว่ามันก็มีข้อดีตรงที่เราได้สัมผัสทุกรสชาติเลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่า ETF คืออะไรกันแน่ พร้อมยังไป
เดี๋ยวขอทำบ้างดิ ถ้าอย่างนั้น
ยังไงนะ
ไป
ETF ย่อมาจาก Exchange Traded Fund คือกองทุนรวมดัชนีที่ลงทุนตามดัชนีต่างๆ ครับล้อๆกันไปนะ เช่นตลาดหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ตราสารหนี้ โดยต้องการอยากสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับการเคลื่อนไหวของดัชนีมากที่สุด
ETF ก็คล้ายๆกับหุ้น1ตัวนี่แหละค่ะพอเราเอาเงินไปลงทุนใน ETF เขาจะเอาเงินลงทุนเราไปลงทุนในหลายๆบริษัท อย่างในกรณีนี้ก็คือใน vietnam ซึ่งถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยค่ะ
สิ่งถัดมาคือเขาพัฒนาตัวเองตลอด ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับ จากเดิมเนี่ยเราจะเริ่มเห็นละ เราเริ่มเห็นแบรนด์ละที่เขียนว่า made in Vietnam คือเขาจะผลิตสินค้าตามที่แบรนด์ดังๆเนี่ยบอกมา สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง เราก็เลยใช้คำว่า made by Vietnam ซึ่งแต่ว่าเขาทำได้ติดตลาดโลกนะ โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ จะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเขามากขนาดไหน
จะรู้สึกถึงความโอ่โถงนะครับ ไม่แปลกใจว่าทำไมคน vietnam ถ้ามีตังค์หน่อยก็จะชอบนะครับ อย่างคันนี้ก็คือประมาณ 1,500,000 ดอง
โหแต่ของจริงอะเท่มากเลยนะ
คนแน่ๆ
ไม่ลด
อ้าว
แล้ววินกรุ๊ปเนี่ยค่ะเขาก็ทำเยอะแยะมากเลยสากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ
แล้วต้องบอกเลยนะครับว่าหุ้นดังๆเนี่ยในประเทศ vietnam อยู่ใน ETF ที่ jitta Wealth Thematic เขาเข้าไปลงทุนอยู่ด้วยครับ
ETF นี้ชื่อว่า VNM ค่ะ เป็น ETF ที่ล้อๆไปกับดัชนี MVIS Vietnam Index ที่เข้าไปลงทุนในหุ้น vietnam หรือหุ้นต่างประเทศแต่มีรายได้จาก vietnam อย่างน้อย 50% ขึ้นไป
ชื่อวินนามิต
ถึงแล้ว
แล้วพอเข้าไปดูไส้ในของ ETF ก็จะเห็นว่าลงทุนหลายตัวน่าสนใจเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Vinhomes Vingroup vietnam Dairy Products แล้วก็อีกหลายบริษัทเยอะมากเลยนะครับ แบรนด์ดังทั้งนั้นแหละฮะ
จะเห็นว่า ETF นี้กระจายการลงทุนในหลายอุตสาหกรรมค่ะ หลักๆก็จะเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ IT อุปโภคบริโภค และสถาบันการเงิน เท่ากับว่าเราลงทุน ETF ทีเดียวแต่ได้เป็นเจ้าของทั้งหมดเลยนะ
ตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจมากและเคยเป็นพระเอกให้กับเศรษฐกิจไทยมาอย่างยาวนานเลยนะครับก็คือตัวเลขการส่งออกนี่แหละแต่รู้หรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วตัวเลขการส่งออกในประเทศ vietnam นะเขาแซงบ้านเราไปแบบเงียบๆมานานหลายปีแล้วล่ะครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า vietnam ค่ะทำสัญญาข้อตกลงการค้าเสรีกับประเทศต่างๆถึง 51 ประเทศมากกว่าเราถึง 3 เท่าเลยนะคะ
บวกกับความพร้อมด้านแรงงานประชากร vietnam ส่วนใหญ่เขาเป็นวัยรุ่นก็เลยทำให้ vietnam มีวัยแรงงานมากกว่าไทย 20 ล้านคนและด้วยค่าแรงที่ถูกกว่าไทยประมาณสักครึ่งหนึ่งก็คงจะไม่แปลกใจแล้วนะครับว่าทำไมต่างชาติถึงเข้าไปลงทุน เหมือนเมืองไทยเลยนะรสชาติ นุ่ม
มีผัก ตกลงมีผักต้องลวกไหม
เดี๋ยว ไม่รู้ว่า
ตอนนี้อยู่ที่บิ๊กซี vietnam เจ้าของก็คือกลุ่มเซ็นทรัลในประเทศไทยนั่นแหละครับเขาเข้ามาซื้อตั้งแต่ปี 2559
เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจค่ะที่ทำให้เม็ดเงินลงทุนทั่วโลกไหลเข้าสู่ vietnam ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขก็จะเห็นว่าในช่วงปี 2553 ถึง 2561 เม็ดเงินลงทุนที่ไหลเข้าประเทศไทยลดลงประมาณปีละ 1.3% ซึ่งส่วนทางกับ vietnam ค่ะที่เม็ดเงินไหลเข้าเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 8.6% รวมถึงบริษัทไทยเองก็เข้าไปลงทุนเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ
ก็จะมีแบบเหมือนกันนะส่วนราคาก็ประมาณเหมือนไทย price point ของวาโก้ก็จะสูงกว่า อย่างก็เป็นคัพ B คัพ C A ก็มีบ้าง
อันนั้นคือในภาพใหญ่นะครับที่เม็ดเงินเนี่ยเข้าไปลงทุนใน vietnam เยอะเลยแต่ใครที่อยากจะให้เม็ดเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยไปกระจายอยู่ที่ vietnam บ้าง ETF ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับตอนนี้มีให้เลือกหลายตัวเลยทีเดียว
ยกตัวอย่างการเลือก ETF ของ jitta wealth thematic ให้ฟังละกันนะคะ ซึ่งมีด้วยกัน 2 ขั้นตอนค่ะ
ขั้นตอนแรกครับ jitta wealth thematic เขาจะจัดอันดับ ETF ที่มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการหรือว่า AUM สูงที่สุด 5 อันดับแรกเพราะมีความมั่นคงและก็มีสภาพคล่องสูงด้วยครับนั่นหมายความว่าจะซื้อหุ้นได้ใกล้เคียงกับตัวดัชนีที่อ้างอิงได้มากยิ่งขึ้นครับ
ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาดูว่า ETF ไหนที่มีอัตราส่วนค่าใช้จ่ายต่ำที่สุด เพื่อเพิ่มผลตอบแทนระยะยาว
รัฐบาล vietnam เขาประกาศเปรี้ยงเลยนะฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละว่าพร้อมที่จะทุ่มเม็ดเงินสูงถึง 30,000 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 900,000 ล้านบาทลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั้งสนามบินแล้วก็ถนนทั่วไปครับ
จากนี้เข้าไปในเมืองก็ประมาณ 45 นาที
แม่ไม่ได้ไป vietnam นานแล้วเหมือนกันนะพอกลับไปรอบนี้โอ้โหมันต่างกันเยอะเลยเอาแค่ที่สนามบินนะจะเห็นว่าสะอาดมากขึ้นทันสมัยมากขึ้นแล้วก็โอ่โถงมากขึ้นด้วยนะคือรัฐบาลเขาอยากจะพัฒนาพวกโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เพราะว่าอยากจะให้การใช้ชีวิตของประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยมันสะดวกสบายมากขึ้นในมุมของการทำธุรกิจนะประสิทธิภาพนะครับในการทำธุรกิจมันก็จะดีขึ้นต้นทุนระยะยาวมันจะถูกลงครับ
ซึ่งการลงทุนก็เหมือนกันค่ะ ที่ต้นทุนเนี่ยจะมีผลต่อผลตอบแทนระยะยาว การลงทุนใน ETF ข้อดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ คือค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่ากองทั่วๆไป ลองเปรียบเทียบนะคะ กองที่มีค่าธรรมเนียม 0.5% กับ 1.5% ต่อปี
ถ้าลงทุน 100,000 บาทลงทุนระยะยาว 50 ปีถึงแม้ว่าค่าธรรมเนียมมันจะต่างกันแค่ 1% นะแต่ผลตอบแทนกองที่มีค่าธรรมเนียมต่ำกว่ากลับได้ผลตอบแทนมากกว่าถึง 40% เลยทีเดียวครับ
ซึ่งถ้าเป็นของ jitta wealth thematic ค่ะ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.5% ซึ่งต่ำกว่าเราเข้าไปลงทุนในกองทุนทั่วๆไปประมาณ 1%
แล้วถ้าลงทุนระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลอะไรมากมายหรอกครับแต่ถ้าลงทุนระยะยาวนี่สิค่าธรรมเนียมเห็นชัดเลยว่ามีผลเยอะเลยทีเดียวนะครับ เมื่อกี้ตัวอย่างที่คิดให้เห็นเล่นๆนะอันนั้นคือ 100,000 บาทใช่ไหมครับแล้วถ้าสมมติว่าวันนี้ผมควักเลยนะครับควักเงินในกระเป๋าเลย1 ล้านบาทล่ะ10 ล้านบาทล่ะ100 ล้านบาทล่ะ1,000 ล้านบาทล่ะ
พอตัวอย่างเยอะไปละตัวอย่างเยอะไปเยอะ
เยอะไปเหรอเยอะไปแต่ให้เห็นภาพนะครับว่าเงินถ้าเจอค่าธรรมเนียมเนี่ยมันมีผลในระยะยาวครับ
กลับไปที่คำถามตั้งต้นของพวกเราค่ะว่าเศรษฐกิจของ vietnam จะมีโอกาสแซงไทยไหม
การที่ตัวเลขเศรษฐกิจเขาโตมากกว่าเราในอัตราเนี่ยประมาณเท่าตัวใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะแซงไทยประมาณสัก 20-24 ปีข้างหน้าแต่อย่าลืมว่าฐานะของ vietnam เขาพัฒนาไปเยอะนะครับโครงสร้างพื้นฐานก็ดีเสถียรภาพทางการเมืองเขาก็ดีนะครับยุทธศาสตร์ประเทศก็มองไกลไปจับไม้จับมือนู่นนี่นั่นกับหลายๆประเทศภาพนี้อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคิดนะครับ
เมื่อไม่นานมานี้ vietnam เพิ่งประกาศค่ะว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วภายในปี 2045 ซึ่งก็คืออีกประมาณ 24 ปีข้างหน้า และตั้งเป้าว่าเศรษฐกิจจะโตปีละ 6.5-7% ซึ่งสูงกว่าก่อนโควิดซะอีกนะคะ
อีกเป้าหมายก็คือว่าไม่ได้อยากเป็นแค่โรงงานรับผลิตสินค้าในราคาถูกๆนะครับแต่ว่าจะพัฒนาเป็นฐานการผลิตที่ทันสมัยมากขึ้นใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับ โหเห็นแบบนี้ชัดเลยในฐานะครอบครัวเป็นครอบครัวนักลงทุนนะครับผมว่าจริงๆเราไม่ต้องคาดเดาหรอกว่าเขาจะแซงเราเมื่อไหร่อะไรยังไงนะเราก็ลงทุนเขาไปตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่า
ส่วนใครค่ะที่ไม่ถนัดในการเลือกหุ้นรายตัวหรือไม่มีเวลาการลงทุนใน ETF ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าเท่ากับว่าเราเอาเงินไปลงทุนในหุ้นทั้งประเทศเลยทีเดียว
และอย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวนี้นักลงทุนระดับโลกเขาให้ความสำคัญกับคำว่า growth อัตราการเติบโตมากขึ้นด้วยฉะนั้น vietnam อย่างน้อยๆนะผมว่าติดปลายนวมไว้ก็ดีครับ
และโชคดีค่ะที่ตอนนี้การลงทุนง่ายขึ้นกว่าเดิมแค่กดไม่กี่คลิกก็สามารถเลือกลงทุนได้แล้วเช่น jitta wealth thematic ก็มีแค่ไม่กี่ขั้นตอนค่ะ
และที่สำคัญนะครับไม่ได้มีให้เลือกแค่ vietnam นะแต่มีให้เลือก 13 theme ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตลาดจีนสหรัฐอเมริกาอินเดีย vietnam เทคโนโลยีจีนสุขภาพกัญชาอีคอมเมิร์ซ AI Cloud เทคโนโลยีการเงินเกม e-sport ครับนี่เป็น super megatrend ทั้งนั้นเลยนะส่วนกติกาของ jitta wealth thematic เนี่ยเขากำหนดให้เรานั้นสามารถเลือก theme ได้ประมาณไม่เกิน 5 theme นะครับจะ1 theme ก็ได้ 2 ก็ได้ 3 ก็ได้แต่ไม่เกิน 5 theme นะครับแล้วเราก็เลยคุยกันนะครับว่าเอ๊ะเราจะลงทุนยังไงดีสำหรับ theme ตรงนี้มันมีหลายพอร์ตนะครับพอร์ตนี้เราตั้งใจนะว่าอยากจะเกาะกระแสกับการเติบโตไปกับเศรษฐกิจที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจเราไม่ต้องเดาครับมีอะไรบ้างจีนสหรัฐอเมริกาอินเดีย vietnam ลงไปทั้ง4 theme เลยนี่แหละครับ
แต่ถ้าเราเลือก theme เสร็จแล้วอยากเปลี่ยน theme ขึ้นมาค่ะก็สามารถทำได้ถ้าเรายังไม่ได้โอนเงินลงทุนจะมีปุ่มให้กดเปลี่ยน theme เปลี่ยนเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าจะพอใจ
แต่ถ้าโอนเงินลงทุนแล้วจะเปลี่ยนได้แค่ไตรมาสละ1ครั้งนะครับโดยสามารถทำผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับ
บางคนอาจจะมีคำถามค่ะว่าเราจะปรับพอร์ตยังไง
ถ้าโดยคอนเซปต์นะครับเขาจะทำให้ theme ที่เราเข้าไปลงทุนในแต่ละ theme เนี่ยมีสัดส่วนพอๆกันโดยจะมีการปรับอยู่2กรณีด้วยกันครับ
กรณีแรกคือเมื่อ theme ใด theme หนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเกิน 5% ค่ะอีกกรณีหนึ่งคือเมื่อครบปี
ยกตัวอย่างเช่นครอบครัวถามอีกกับอีกครับลงทุนใน4ประเทศนี้แต่ละประเทศในสัดส่วนเท่าๆกันก็คือ theme ละ 25%
แต่ถ้าเป็นไปตามที่คิดคือ vietnam สัดส่วนของพอร์ตโตขึ้นมากกว่า 5% เช่น vietnam โตขึ้นกลายเป็น 31% ของพอร์ตระบบก็จะช่วยปรับพอร์ตให้อัตโนมัติขายตัวที่ outperform แล้วมาซื้อ theme ที่ underperform เพื่อคงสัดส่วนเอาไว้
และระบบของ jitta เขาใช้เทคโนโลยีในการลงทุนในการช่วยปรับพอร์ตนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เรานั้นมีวินัยแล้วก็ซื้อตอนที่ราคาตกขายตอนที่ราคาแพงเป็นหลักการลงทุนง่ายๆไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องเลยครับอันนี้เจ๋งมากครับ
ถามว่าเหมาะกับใครบ้าง อย่างแรกค่ะ เหมาะกับคนที่สนใจลงทุนระยะยาวในเมกะเทรนด์ของโลกอย่างน้อยๆ 10-50 ปี
อย่างที่2ครับอยากจะกระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศและอยากจะให้มีการปรับพอร์ตอัตโนมัติอันนี้เหมาะนะ อย่างที่3นะครับคือต้องการอยากจะลงทุนในกองทุนระดับโลกที่มีค่าธรรมเนียมต่ำๆครับ
แต่อาจจะไม่ค่อยเหมาะค่ะกับคนที่ต้องการเงินปันผลไปใช้จ่ายระหว่างปี เพราะว่า jitta Wealth Thematic เนี่ยเขาไม่จ่ายเงินปันผล แต่จะเอาเงินตรงนี้เนี่ยกลับไปลงทุนทบต้นให้กับพวกเรา ส่วนคำถามถัดไปก็คือ ถ้าเราขายในปีนี้ล่ะ เราสามารถนำเงินกลับเข้ามาในประเทศในปีถัดไปได้ไหม ตอบว่าทำได้ค่ะ เพราะว่าเป็นการลงทุนต่างประเทศ การที่เอาเงินกลับเข้ามาในประเทศปีถัดไป เราก็จะไม่ต้องเสียภาษีค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนโดยเฉพาะในต่างประเทศมีความเสี่ยงหลายอย่างนะ เพราะฉะนั้นต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนด้วยนะครับ หรือจะสอบถามข้อมูลไปที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน jitta Wealth จำกัดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
มีเรื่องให้เล่าอีกเยอะเลยอะ
เยอะมากเพราะเราไปกันหลายที่แล้วก็เห็นแง่มุมที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวจะมาเล่ามาวิเคราะห์ให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ใครที่ดูทาง YouTube ก็อย่าลืม Subscribe หรือกดกระดิ่งค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุด
ขอให้ท่านโชคดีค่ะ
และขอให้มีสภาพในการใช้ชีวิตนี่คือถามอีกกับอิกครับ